ดีครับผมวันนี้ใน Grow a Garden ผู้ชม ตอนนี้เกมก็กำลังจะอัปเดตแล้วนะ เป็นอัปเดตที่ คนเล่นเยอะอีกแล้วผู้ชม ยี่สิบเอ็ด กว่าล้านคนเลยนะ มาดูกันว่าในอัปเดตรอบนี้จะมีอะไรบ้างผู้ชมไปไปดูกันดีกว่า เรามาเริ่มจากกันแรกผู้ชม ตอนนี้มีโค้ดกลับมาแล้วผู้ชม โค้ดใหม่นะ โค้ดโทริเกตผู้ชม โทริเกต หรือโค้ดประตูนั่นเอง ใส่โค้ดนี้ไปผู้ชมก็จะได้ประตูมานะ นี่ใส่ตามผมผู้ชมพิมพ์ไปเลยนะ โทริเกต หรือจะก๊อปแปะไว้ก็ได้ เดี๋ยวผมแปะไว้ใต้ไลเอใต้คลิปไปใต้ไลน์แล้วกัน นี่ใส่ไปผู้ชม ของใหม่ก็จะอยู่ใน เอ้ยไม่ใช่ เป็นของตกแต่งนะผู้ชม โค้ดรอบนี้นะ มันต้องเข้ามาที่บ้านก่อน กดเปลี่ยนอันอีกละ อยู่ไหนวะเนี่ย นี่นี่นี่ นี่ผู้ชมนี่เราจะได้ประตูนี่มานะ เป็นของตกแต่งที่แจกฟรี ประตูญี่ปุ่น เกตเอาไว้ตั้ง ผมตั้งไม่ได้นะ เหมือนบ้านเราจะ <laughs> รกเกิน นี่ผู้ชมหน้าตูเอ้ยหน้าตาประตูนะ ก็คือเป็นประตูญี่ปุ่นแหละไม่มีอะไรผู้ชมเป็นเกตนะ เอาไว้ตั้งโชว์ มาดูกันมันมีออร่าอะไรไหมนะ เอ้ยเหมือนจะมีเอฟเฟกต์อยู่ผู้ชม เป็นเอฟเฟกต์อักษรญี่ปุ่นนะ ต้องดูใกล้ๆนี่นี่เห็นไหมผู้ชมหลังๆ รอดูขาวๆออกมาเนี่ยผู้ชม ใช้ได้เยอะของตกแต่งของฟรีผู้ชมโค้ดนะ โค้ดที่กลับมานี่โค้ดแรกที่กลับมาก็คือแจกของตกแต่งคุ้มมากเลย โอเคผู้ชมมาดูวิธีการทำกิจกรรมกันนะ ก็ง่ายๆผู้ชม รอทุกหนึ่งชั่วโมงนะ ก็จะมีอีเวนต์นี้เกิด เซนออร่าผู้ชม ซึ่งอีเวนต์นี้มันจะทำให้ผลไม้เราติดสถานะ tranquil นั่นเองนะ ซึ่งพอมันติดแล้วเราก็เอามาให้เขา ผมหาสักครู่หนึ่ง มีไหนติดบ้าง ผมแนะนำให้ปลูกพืชอะไรที่มันปลูกได้เยอะผู้ชมจะมีโอกาสติดเยอะกว่านะ ผมต้องนั่งหา โอ้โห นี่อะไรอะ mutate tranquil อันไหนล่ะพี่ <laughs> ผลไม้ผมเยอะมาก ผมหาก่อนแป๊บนึงครับผมขอเวลาหาสักครู่ อุ้ยไข่ไดโนเสาร์เปิดเลยแล้วกัน เนี่ยผู้ชมติดสถานะ tranquil แล้วเห็นไหมผู้ชม มันจะมีภาษาญี่ปุ่นออกมานะ ซึ่งมันต้นไหนวะนี่ไงไงเจอแล้วผู้ชมได้ละ นี่พอได้มาหนึ่งอันนะ T R A ผมมี tranquil สองอันด้วย โอเค สามสิ มีทั้งสามอันเนี่ยผู้ชม นี่ผู้ชมติดสถานะ tranquil นะ มันจะเป็นรูปญี่ปุ่น เป็นอักษรญี่ปุ่นอ่ะ เราก็เอามาให้เขานะ ซึ่งผลไม้แต่ละอย่างจะให้ไม่เหมือนกันนะผู้ชม tranquil อ่ะ คือให้แต้มไม่เท่ากันนะ เอาแต้มมาให้คุณหลวงจีนตรงนี้ผู้ชม หลวงพ่อตรงนี้นะ เอาให้เขากด take ไปผู้ชม take plant ทั้งหมดหรือว่าทีละต้นก็ได้นะ ผมจะลองให้ไปต้นหนึ่งอยู่เห็นไหมผู้ชมแต้มมันจะขึ้นนะ มันจะเป็นเลเวล ผมจะลองให้หมดเลยแล้วกันไป เพื่อเห็นไหมผู้ชม ให้ไปหมดแล้ว ซึ่งมันยังไม่พอ เราต้องหาอีก ใช้เยอะมากผู้ชมบอกเลย ใส่ไปจนเวล up นะ นี่พอเวล up แล้วเราจะได้ไข่มาด้วยผู้ชม มันจะสุ่มของรางวัลด้วยนะในนี้ ปื้ม ผมได้ที่มาเวลหนึ่ง พอผู้ชมได้มาเวลหนึ่งแล้วผู้ชมหาเจ้าตัวนี้ผู้ชม เขาเรียกว่าอะไร เจ้าแรคคูนนะ ผมเรียกแรคคูนแล้วกัน ไอ้แต้มตรงนี้ผู้ชม มันเป็นแต้มเหมือนกันนะ ให้ผู้ชมเอา อันนี้เหมือนกันผู้ชม ผลไม้ที่ติดสถานะ tranquil ให้เขาเหมือนกันนะ นี่ให้ไปผู้ชม ปึ๊บก็ได้แต้มมา แล้วแต่ละแต้มมันผลไม้แต่ละอันให้เท่ากันไหม ผมจะลองให้แล้วกันนะผู้ชม มันจะเท่ากันเกือบหมดเลยเนี่ย โอเคนะท่านผู้ชมเนี่ยเราจะได้แต้มมานะ พอได้แต้มมาก็ไปแลกของให้เขา นี่ของมันก็จะมีขั้นท่านผู้ชม ตามระดับต้นไม้เรานะ เมื่อกี้ผมอัพต้นไม้ไปจนถึงเวลสองผู้ชมตรงนี้ เนี่ยต้นไม้เราเวลสองนะ มันจะ max สุดที่เวลเจ็ดนะผู้ชม มีทั้งหมดเจ็ด stage นะตรงนี้ แล้วก็มันจะอยู่ถาวรด้วยมั้งเนี่ย ไม่น่าจะรีผู้ชมอยู่อยู่แบบถาวรแล้วนะ ใครอัพสุดแล้วก็คือสุดไปเลย เข้าไปร้านค้ากัน จะเหมือนมีทั้งหมดเจ็ดขั้น แล้วก็มีโอ้ มีสัตว์เลี้ยงอะไรเพียบเลยท่านผู้ชมมา ผมจะซื้ออันนี้ให้สุ่มดูให้หนึ่งอันนะท่านผู้ชม ราคาสิบสองนะอันนี้ เดี๋ยวกดสุ่มดูแล้วกัน ได้อะไร เอ้ยเดี๋ยวนี้ไข่ จะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ ปึ๊บ มาสุ่มเมล็ดกัน รอบนี้ผมจะได้อะไร ผมได้เป็น <laughs> Uncommon Mono Buruma นี่คือของที่ผมได้ท่านผู้ชม ก็มาเนี่ยวิธีการเล่นอีเวนต์ ก็ใช้ผลไม้ ก็คือเราต้องรออีเวนต์มันมาทุกหนึ่งชั่วโมงผู้ชม ให้มันติดสถานะทานคิว แล้วก็มาเล่นตรงนี้นะ ซึ่งซึ่งคือใช้เยอะมาก ใช้กับหลวงพ่อแล้วก็เจ้าและคุณตรงนี้ด้วย สองที่เลยนะผู้ชม อัปเดตต่อไปก็จะเป็นพืชผักใหม่นะผู้ชมตรงนี้ มีทั้งหมดกี่อันเนี่ย สาม สี่ ห้า หก หกอันนะผู้ชม หกผลนะผลไม้ใหม่ ซึ่งเขาบอกว่ามันไม่ได้แรมากนะ ก็แล้วแต่ใครอยากเปิดไม่เปิดก็ได้ผู้ชม ใครสะสมก็เก็บไว้นะ ในเสายังอยู่อยู่ตรงนี้ ต่อไปเป็นเจ้าไข่ผู้ชม แล้วก็ลืมบอกไปร้านค้าเราสามารถรีได้ผู้ชม ใช้ตังค์แค่หนึ่งไอ้ห้าแสนในการรีรอบแรกนะ รอบสองใช้หนึ่งล้าน ก็คือมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆ สองล้าน สี่ล้าน ใครตังค์เยอะกดรีไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ของที่ต้องการนะ ต่อไปก็จะเป็นเจ้านี่ผู้ชม สัตว์เลี้ยงใหม่นะ เดี๋ยวผมจะบอกความสามารถแต่ละแต่ตัวว่าทำอะไรได้บ้าง มาเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของสัตว์เลี้ยงตัวแรกชมเจ้าชิบะอินุนะ หรือหมาอินุ ก็คือทุกๆหนึ่งนาทีเขาจะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะขุดเมล็ดพันธุ์ให้เราแบบสุ่มผู้ชม คล้ายๆเจ้าหมาธรรมดานะ ต่อไปจะเป็นเจ้านิฮอนซารุหรือเจ้าลิงนั่นเองชมตัวนี้ คือตราบใดที่เรามีบ่อน้ำพุร้อนในส่วนของเราผู้ชม ลิงเขาจะไปอาบน้ำในบ่อแล้วก็เพิ่ม passive ของสัตว์เลี้ยงตัวอื่นเล็กน้อย อุ้ยดีอยู่นะผู้ชม เหมือนเป็นตัว buff สัตว์เลี้ยงตัวอื่นนะ ต่อไปเจ้าทานุกิผู้ชม ก็คือทำให้อะไรอะ เหมือนจะเป็น mutate ไหม ทำให้เกิดไอความเดือดร้อน <laughs> เขาบอกเป็นความเดือดร้อน อาจจะเป็น mutate ใหม่ผู้ชม ต่อไปเจ้าทันโจอะไรอะ มันชื่ออะไรเนี่ย มันคล้ายนกผู้ชม ทันโจซูรุ คือเขาจะมีโอกาสที่ทำให้ผลไม้เราติดกลายพันธุ์ใหม่ผู้ชมบริเวณใกล้เคียงนะ เป็นกลายพันธุ์แบบอะไรอะ เป็นผลไม้กลายพันธุ์แบบความสงบอะ กลายพันธุ์ใหม่อีกแล้วผู้ชม ต่อไปเจ้ากับป่านะ ก็คือเขาจะพ่นน้ำออกมาใส่ผลไม้แบบบริเวณใกล้เคียงให้กลายพันธุ์เป็นสถานะเปียกก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะเนี่ย แล้วก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนให้กลายพันธุ์แบบเปลี่ยนผลไม้กลายเป็นบูนลิสก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมบัตรลิสนะก็เฉยๆอ่ะ คือทำให้ติดสถานะเวทหรือพ่นน้ำแล้วก็บัตรลิส ต่อไปเจ้าจิ้งจอกผมตัวแรสุดนะเจ้าคิซึเนะเก้าหาง ก็คือเขาจะหาผลไม้ของผู้เล่นที่กลายพันธุ์ด้วยจักระ แล้วก็ขโมยจากผู้เล่นคนอื่นแล้วส่งมอบให้ให้ผู้เล่นก็คือส่งให้เรา ความสามารถแปลกๆนะเหมือนจะเป็นคล้ายขโมยคล้ายแรคคูนผู้ชม แต่เป็นเวอร์ชันอัปเกรด อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าโหดขนาดไหนนะลองมาสุ่มหากันดู นี่ก็คือสัตว์เลี้ยงนะในวันนี้มีทั้งหมดหกตัว โอเคผู้ชมต่อไปจะเป็นการเดิมพันผลไม้ใหม่นะ ซึ่งผมไม่มีหน้าตาให้มันดูหรอก แต่ว่าจะบอกคร่าวๆกันว่าแต่ละอันคูณเท่าไหร่ผู้ชม ผมจะถืออะไรรอดีเนี่ย น้ำใจผู้ชมสถานะ mutate ใหม่พิษนะ คูณสิบสองเท่า สถานะใหม่อีกหนึ่งก็คือจักระคูณสิบห้าเท่า แล้วก็สถานะบดบังผู้ชมคูณสิบห้านะแล้วก็มิวชั่นใหม่เงียบสงบก็คือได้จากเจ้านกตัวใหม่นั่นแหละคูณยี่สิบเท่าผู้ชม นี่ก็จะเป็นสถานะใหม่ทั้งหมดที่มาในรอบนี้นะ มีทั้งหมดสามอัน นี่ก็มีสถานะใหม่อีกสถานะหนึ่งสถานะผู้รู้แจ้งผู้ชม แล้วก็สถานะใหม่ที่น่าจะมาจากเจ้าฟ็อกผู้ชม ฟ็อกไฟจักระคูณเก้าสิบเท่าเลยนะ คูณเยอะมากแต่ละอย่าง นี่ก็เป็น mutate ใหม่ทั้งหมดแล้วในรอบนี้ คุณผู้ชมเด็ดต่อไปก็เป็นพวกเมล็ดใหม่นะ ก็รวมๆแล้วมีเมล็ดใหม่ทั้งหมดกี่อันเนี่ย แล้วเรามีเมล็ดใหม่ทั้งหมดหกต้นนะผู้ชมนะเมล็ดใหม่หกแบบ ก็คือมีในแพ็คแล้วก็ในนี้อีกผู้ชมนี่เมล็ดในนี้อีกนะ เป็นอะไรอะ ซอฟแล้วก็พวกเมล็ดเซน เมล็ดในนี้อีกนะ ก็ของตกแต่งผู้ชม ซึ่งของตกแต่งมีทั้งหมดกี่ชิ้นเนี่ย เจ็ดชิ้นนะ แล้วก็มีเจ้าจีโนมาห้าตัว ที่เหลือก็เป็นเจ้า ทานคิวผู้ชม ก็คือเป็น mutation chart ใช้เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงให้กลายเป็นเวอร์ชันสงบได้ผู้ชม ซึ่งมันหาจากไหนวะเนี่ย สเปรย์กลายพันธุ์ใหม่ นี่ผู้ชมของใหม่ อันเนี้ยเหมือนจะเป็น skin สัตว์เลี้ยงนะผู้ชม ใส่ให้พวกสัตว์เลี้ยงได้อะก็คือใช้เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงให้กลายเป็นเวอร์ชันสงบ แล้วก็สเปรย์กลายพันธุ์อันใหม่นะ ก็มีแค่นี้ ส่วนพวกอีเวนต์พิเศษพวกเซนออร่าหรือคิตตันบีมเซนออร่ามาแล้วผู้ชมก็คือเจ้าอีเวนท์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะ ส่วนเซนบีมยังไม่มาผู้ชมไอคิตตันบีมยังไม่มานะ ก็เอาสภาพไปไก่จากแอดมินซึ่งต้องได้ตอนที่แอดมินมาเท่านั้น แล้วก็มีการกลายพันธุ์ใหม่ ตามที่ผมบอกไปนะมีอะไรบ้างประมาณนี้ ที่เหลือก็เป็นเครื่องแต่งกายมีกว่าสิบห้าแบบเลยเนี่ย แล้วก็มีพ่อค้าเล่ผู้ชม เขาจะมาขายสเปรย์กลายพันธุ์นะ ซึ่งตอนนี้เขายังไม่มา ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนเหมือนกันพ่อค้าขายสเปรย์ ก็เป็นอัปเดตเล็กๆสำหรับสายฟรีมั้งผมรอบนี้เน้นสายฟรีเลยนะ ไม่ต้องเติมก็เล่นได้หมดทุกกิจกรรมเลย เกมจบคลิปนี้ก็มีเพียงนี้ผมขอบคุณที่ดูผมฝากติดตามกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อพลาดในคลิปใหม่ผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ไปแล้วผมบาย เจอกัน